ข้อดีของการมีเวสป้านะคะ ก็คือชอบค่ะ รู้สึกประทับใจมากๆ ที่มีเวสป้าตรงที่เวสป้าค่ะ รถพรีเมียม ใครๆก็อยากได้แบบ คือมันน่ารักค่ะ ดีไซน์มันก็สวยทำให้เราแบบเอ้ยได้รับรถวันแรกคือดีใจมากค่ะ แล้วก็เวลาเราไปจอดไฟแดงอะค่ะ เราจะรู้สึกสวยขึ้นเลย แล้วก็ดูสง่าค่ะ อีกอย่างก็คือลูกชอบค่ะ ลูกชอบให้ ให้พาขับรถเล่นหรืออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วน้องเขาก็ชอบ ชอบยืน เด็กๆเขาจะชอบยืนมากกว่านั่งนะคะ เวลานั่งรถ ใช่เขาเขาเขาชอบค่ะ แล้วก็สามารถขับพาลูกไปเซเว่น พาลูกไปซื้อของ พาลูกไปจ่ายตลาด สามารถขับพาลูกไปส่งที่โรงเรียนได้ช่วงรถติดในเขตปริมณฑลรถมันติดอยู่แล้วค่ะ แล้วมันก็ซอกแซกได้ทำให้เราไปส่งลูกไม่สายด้วย แล้วก็เราสามารถไปทำงานเร็วขึ้น ใช่ค่ะ อีกอย่างก็คือใต้เบาะเขาจะใส่ของได้เยอะมากเลยจ้ะ นี่ค่ะ แฟนก็พาลูกไปส่งเล่นเกมก็คือรถคันหนึ่งก็คือใช้ได้ทั้งครอบครัวแล้วก็ไปได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะทำให้เรามีสังคมมากขึ้น เพราะว่าสาวกเวสป้าเขาก็เยอะและทำให้เรารู้จักคนมากขึ้น ก็คือมันมันดีค่ะ มันดีจริงๆ ใต้เบาะมันก็ใส่ของได้เยอะ ดีมากๆเลยค่ะ แนะนำเลยค่ะ ออกรถทั้งทีก็ต้องเวสป้าเลยนะคะ